ครับสวัสดีครับพบกับช่องหกสลึงบาท50คือเก่าครับมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดอาหารครับ เฮาสิมาเฮ็ดต้มโคล้งนะครับเมนูแบบง่ายๆต้มโคล้งปลาย่าง ครับผมเฮ็ดแบบง่ายๆบ้านๆเฮาครับผม รับรองว่าแซ่บ ติดตามเลยครับผม มาดูวัตถุดิบครับว่ามีหยังแน่เนาะมา ก็สิมีหลักๆละกับปลาย่างที่เฮาเกริ่นไว้ละ นี่คือปลาย่างครับนะ เป็นปลาไอ้นั่นดอกปลากระอีหยังบุ ปลาเทโพบ่พอซื้อมาจากตลาดครับปลาเทโพสิแม่นครับ อันนี้ก็ พริก จินดานะครับ ประมาณ10กว่าเม็ดนี่แหละ ตะไคร้นะครับ หอมแดงนะครับนี่หอมแดงหอมแดง แล้วก็อันนี้ก็พริกแห้งนะครับเฮาสิไปคั่วเด้ตัวนี้เฮาสิไปคั่ว แล้วก็ สิมีนี้ ใบมะกรูด ผักชีฝรั่ง มะเขือเทศหั่น มะนาวเฮาบ่มีมะนาวครับ เฮาได้เล่นอันนั้นเลยเลมอนนะครับเก็บมาจากสวนที่บ้านนะครับ ขาดบ่ได้ครับมะขามเปียกนะครับ ส่วนมะนาวเลมอนเนี่ยเฮาสิใส่ทีหลังเฮาบีบน้ำใส่นะครับตอนเฮาสิยกลงจากหม้อนะครับ ตอนเฮาสิรับทานนะครับ ครับบัดนี้เฮาก็สิทำการคั่วไอ้ชุดหอมพวกนี้ก่อนนะครับเนาะไอ้พริกแห้งนี่อย่าเพิ่มคั่วนะครับถ้า คั่วที่หลังตอนที่เฮาสินี่แล้วเดี๋ยวมันสิไหม้เกินไปเดี๋ยวมันสิขมนะครับ คั่วพวกพริกพวกตะไคร้หอมแดงนะครับเนาะ มาเอาก็ติดเตาแล้วเอาไฟแบบอ่อนๆครับ นี่ลงไปเลย นะครับ ลงไปเลยคั่วผสมกันไปเลย อย่างที่บอกไว้ครับพริกแห้งเฮาอย่าเพิ่งใส่เนาะ เดี๋ยวสิไหม้เดี๋ยวสิขม ต้มโคล้งนี่มันสิเหมาะสำหรับ อันนั้นครับข้าวสวยร้อนๆเนาะ โอ้ น้ำลายแตกฟองแล้วครับ เพิ่งทำได้เลย ฮะ บางบ้านถ้าบางคนบางบ้านนี่คันบ่มักเผ็ดหลายก็อย่าใส่พริกหลายนะครับเด้อแต่ว่าผมกินรสจัดนะ เดี๋ยวเครื่องปรุงเขาสิบอกว่ามีหยังแน่นะครับ ก็สิมีเกลือ มีผงปรุงรสประมาณนี้แหละครับน้ำปลานะครับขาดบ่ได้น้ำปลาแหละผงปรุงรส ผงนัวแน่ นะครับเอาคั่วไปเรื่อยๆครับ ให้น้ำมันหอมระเหยมันเขาออกมานะครับของเนี่ยเครื่องเทศเขาเนี่ย เหมาะสำหรับ ท่านสุภาพบุรุษเด้อเมนูนี่ท่านสุภาพบุรุษที่ ดื่มไอ้นั่นครับ น้ำเก๊กฮวยนะครับน้ำเหลืองๆนะ สำหรับคนดื่มเนี่ยเขาเจ้าสิมักแหละเมนูนี่จัดจ้านนะครับ ส่วนพริกแห้งนี่เขาจะมาลงที่หลังถ้าลงที่หลังมันยังสีบ่ใหม่แห้งนะเขาจะไปตำจักหน่อย ตำพ่อ อันนี้พ่อแตกนะครับพริกไอแห้งนะ พ่อให้เขามีกลิ่นหอมครับ เสียละมุนเลยล่ะ ครับผมจากนี้เขาก็สิต้มแบบให้เครื่องเทศเขาเนี่ยน้ำมันหอมระเหยเขาออกมาก่อนนะครับ ต้มไปเรื่อยๆนะครับให้ พวกเครื่องพวกนี้มันออกมานะครับ มันจึงสิได้รสชาติหอมละมุนนะครับ จากนั้นเขาก็สิเอา ปลาย่าง นะครับลงไป นะครับเดี๋ยวให้มันละอุ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บก่อน ปิดไว้ก่อนครับ ครับหลังจากที่เราต้มน้ำ สมุนไพรเฮาแล้วนะครับในพวก ตะไคร้พวกหอมแดงพวกพริกนะฮะ ได้ที่แล้วนะครับเนาะ <coughs> มาที่เข้ากะเติมเลยครับ ปลาย่างลงไปครับ จวดลงไปครับเทไปเลยครับเทไปแล้วเบิดจานเลยครับ เทไปแล้วครับผม <coughs> เราก็ต้มไปสักพักให้เขาเปื่อยนะครับ แล้วเทคนิคสำคัญนะครับเด้อ อันเนี้ยเดี๋ยวเขาคมลงให้เขาชุ่มน้ำให้มันถ่วมน้ำกัน ปลาย่างไงเขาจะมีฟองนะครับเนาะบัดนี้เขาต้องขยันตักออกเด้ เขาต้องตักไอ้น้ำที่ฟองนี่ออกเรื่อยๆนะครับเนาะ คันบ่ออกเนี่ยว้า มันสิบ่นัวเด้ มันที่ข้าวเพียงประมาณนั้นนะครับนี่เอาฟองออกเห็นไหมครับ ตักออกเรื่อยๆครับ เขาต้องตักออกเรื่อยๆนะครับ ตักทิ้งเลยนะครับ โอ้โดนพริก ขัวพริก มีอาการเลยแซ่บครับรับรองว่าแซ่บแน่นอนเลยนี่เอาไปย่างลกเลยโอ้หอมไป8บ้าน9บ้าน10บ้านหมด ฮือ ฮือสะออนละบัดเนี่ย หอมคักหอมเนี่ยพี่น้องเลย ท่านผู้ชมน้ำลายแตกวะ หอมครับหอมปลาย่าง กลิ่นหอมเลยออกเลยรู้เลยล่ะ เครื่องเทศนะครับ ครับผมต่อจากนี้เฮาก็สิเอาพริกที่เฮาคั่วนะครับพริกไอ้แห้งไหมที่เฮาคั่วเทลงไปครับ สิเพิ่มความเผ็ดความละมุน แล้วก็อันนี้ครับเครื่องปรุง ก็จะมีผงปรุงรสแป้งนัวเกลือนะครับเทลงไป ครับผมแหม ต้องขอโทษขออภัยนะครับมือเดียวนะครับมือหนึ่งถือกล้องเนาะ ครับผม ขาดว่าอะไรครับ น้ำ ขามเปียกนะครับน้ำขามเปียกเนาะ ส่วนตัวผมนี่ผมบ่ใครมักเปรี้ยวปานใด เพราะเขาสิใส่บักนาวอยู่เด้ ผมเลยบ่ใส่หลายปานใดครับนี่ ผมจะใส่ประมาณนี้นี่ครับนี่น้ำขามเปียกออกพอดีแล้ว ใส่ไปครับ นะครับ ครับมาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ เราจะใส่ไอ้นั่นละอะไร มะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศลงไปนะครับ นี่อ่ะ มือถ่ายไม่อยู่เด้อตากล้องบ่อยู่ ทำคนเดียว ใส่ไปครับมะเขือเทศครับมะเขือเทศหั่นครับ ใส่ไปครับ ก็จะต้มด่วนมันต้มด่วนมันสิเปื่อยโพดเด้ไอ้เนี่ย มะเขือเทศนี่ครับ คือบ้านเฮากันว่าเคี้ยเคี้ยนี่ นี่ครับ ใส่ลงไป ส่วนไอ้นั่นน่ะ ผมสิใส่ที่หลัง ตอนปรุงหม้อเด้ ผักชีฝรั่งกับไอ้เนี่ย ใบมะกรูดเนี่ยผมจะใส่ที่หลังนะครับ กับไอ้มะนาวผมจะบีบใส่ที่หลังนะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายเนาะเพราะว่า เขาสิตักเสิร์ฟแล้วเขายังบีบใส่นะใส่ก่อนมันสิเปรี้ยวเกินนะครับ อันนี้ใส่อันนี้แล้วเขาก็ปิดฝาไว้สักครู่ครับ ครับคราวนี้มาถึงข้าว เขาสิใส่ พวก ใบมะกรูดกับ ผักชีฝรั่งเราได้ป่ะเนี่ยเทลงไปเลยครับจวดลงไปเลยครับจวดไป จวดครับ เหลือเขาก็จะเอาใส่ทีหลังครับ สูตรลับครับถ้าไม่อยากให้มันเหี่ยวอ๋ออันนี้มันหลุดอะเอาทิ้งเนาะ สูตรลับครับถ้าไม่อยากให้มันเหี่ยวปิดไฟครับปึ๊บ แค่นี้พอเลยนี่ปึ๊บขมลงครับปึ๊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 บนี่ ฝาหม้อปิดอันนี้ปึ๊บ ฝาหม้อปิดครับ อันนี้มันสิ คือว่าต้นหอมพวก ใบผักชีฝรั่งกับไอ้ใบมะกรูดเนี่ย มันสิบ่ได้ ดำบ่ได้ไอ้นี่นะครับคือให้มันเขียวๆอยู่มันน่ากินอ่ะ เหมือนแค่กระตุ้นให้น้ำมันหอมระเหยเข้าออกเฉยๆครับ <coughs> ครับผม เดี๋ยวเราจะทำการบีบ เลมอนใส่นะครับเนื่องจากเราไม่มีมะนาวเรามีเลมอนนะครับเลมอนใส่แล้วเด้ แต่ผม ชิมดูเบื้องต้นแล้วผมว่า เปรี้ยวแล้วล่ะเพราะเราใส่มะขามเปียกไว้ คือ ไปสักหน่อยนะครับเพื่อจะได้กลิ่นหอมของเลมอนนะครับ มาตักเสิร์ฟครับ เน้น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  นี่ หอมๆครับหอมๆ หอมคักอีหลีครับ หอมปลาย่างหอมปลานี่ไหมโอ้ เอ๊ะ แบบจุกๆครับเอาแบบจุกๆแซ่บๆนัวๆเลย หอมๆนะครับ นี่เฮ็ดหม้อใหญ่เลยครับเนี่ย เพราะว่ามื้อนี้อยู่บ้านนำกันสองท่านนะครับ เราก็เอาแบบจุกๆเลย ตักใส่เลยครับ นี่ นี่ครับ พร้อมเสิร์ฟครับพร้อมเสิร์ฟ ครับคราวนี้เข้ากับมาถึง ขั้นตอนสุดท้ายแล้วคือสิไปรับทานแล้วนะครับนะ มาเชิญแซ่บกันครับทุกคน ขอบคุณครับที่ติดตามและรับชมนะครับ6 สลึงบาท50ครับไปแซ่บน้ำกันครับผมแซ่บครับหอม หอม10 บาท8 บาทเลยล่ะ ไปรับทานกันครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับที่ติดตามและรับชมครับสวัสดีครับ